สำหรับผู้ประกอบการที่อยากจะเพิ่มยอดขายนะครับ หนังสือเล่มนี้คือคำตอบครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่ผมชอบมาก เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้เลยครับ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยดร.แสงสุขพิทยานุกูลนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของ Smooth E แล้วก็เจ้าของ Dentiste ด้วย หนังสือเล่มนี้จะให้กลยุทธ์กับท่านนะครับ ในการเพิ่มยอดขายแล้วก็ในการขยายกิจการนะครับ โดยที่เป็น case study จริงๆ ที่ดร.แสงสุขท่านได้เจอกับนักเรียนจริงๆนะครับ แล้วก็เอามาแชร์ประสบการณ์ ท่านซื้อหนังสือเล่มนี้เพียงราคาไม่ถึง 300 บาท แต่ว่ามีมูลค่าเท่ากับท่านไปเข้าคลาสเป็นหลักหมื่นนะครับ ประหยัดเวลาด้วยเพราะว่าท่านย่อยลงมาเป็นหัวข้อให้แล้วนะครับ ก็ยังไงก็แบบฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้เป็น Book Review ครั้งแรกของผมนะครับ แล้วก็ผมก็พยายามตั้งใจรีวิวออกมาให้ดีนะครับ เนื้อหาหลักๆของหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็มี 1 นะครับ หลักคิดของนักธุรกิจที่เริ่มจากศูนย์มียอดเป็นพันล้านนะครับ สามารถรู้ได้ว่าเราเป็นผู้ประกอบการชนิดไหนนะครับ แล้วก็สำรวจ DNA ของเราว่าเราเป็นผู้ประกอบการประเภทไหนนะครับ เขาเรียกว่า Bossy นะครับ 3 นะครับ ก็คือ 3M Model นะครับ มีกลยุทธ์เพิ่มยอดขายนะครับ 1,000% นะครับ 4 5P คุณสมบัติของผู้ประกอบการนะครับ ที่จะใช้จุดไฟตัวเราเองนะครับ 5 นะครับ ความลับของสินค้า 4 ระดับนะครับ วิธีการทำให้สินค้าขายดีนั้นไม่ยากนะครับ 6 วิธีการขยายธุรกิจอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นเทคนิคที่ SME ส่วนใหญ่ไม่ทราบนะครับ 7 Winning Zone นะครับ ซึ่งเป็นการ identify Winning Zone ของธุรกิจเรานะครับ 8 เคล็ดลับการสร้างยอดขายนะครับ หลักร้อยล้านจากประสบการณ์นักธุรกิจตัวจริงนะครับ ซึ่งดร.แสงสุขท่านได้มาจากการสอน BIS นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดู Book Review นะครับ แล้วก็หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการไทยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับท่านที่อยากจะซื้อตรงกับทางสำนักพิมพ์ เราก็ปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็จะฝากไว้ว่าดร.แสงสุขท่านบอกว่าหนังสือเล่มนี้ราคาเพียงหลัก 200 กว่าบาทเนี่ยนะครับ ถ้าท่านอ่านแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติตามนะครับ แล้วก็เข้าใจมันจริงๆเนี่ยท่านน่าจะสามารถทำรายได้ 200 กว่าล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไงลองซื้อมาอ่านดู ยังไงลงทุนกับตัวเองก็ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ ผมมั่นใจว่าดร.แสงสุขท่านทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยได้เติบโตและยั่งยืนนะครับ และมีโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ในตลาดโลกนะครับ